สิ่งที่เราต้องมุ่งไปสู่จริงๆนะครับวันนี้คือเกษตรกรเราต้องมุ่งไปสู่เกษตรกรมาก40%ของที่ดินของบ้านเราคือที่ดินเกษตรกร30%ของแรงแรงงานเกษตรกรแต่มากว่า10%ของ GDP เข้ามาแเกษตรกรนี่คือปัญหาครับบ้านเราคนทำเกษตรกรคือคนลำบากคนชั้นล่างคนจนคนสูงอายุคนสูงอายุคนคนอาชีพที่ไม่น่าไม่ s e x ไม่มีใครอยากทำแต่ญี่ปุ่นคนทำเกษตรกรคนรวยมีการคนทำเกษตรกรคนรวย เจ้าของที่ดินเกษตรกรอันดับหนึ่งของเมริกาใครรู้ไหมครับบิลเกตครับ hmm. แต่บ้านเราครับคนจนครับ mm hmm. บ้านเราคนจนหมดเลยโซ mm hmm. so, นั่นคือปัญหาครับถ้าถึงปัญ,ปญหารู้ไหมครับแล้วสิ่งที่เราใช้ทรัพยากรไม่คุ้มค่าเลย mm hmm. นะครับอเมริกาครับอเมริกาผลผลิตข้าวโพดอาหารสัตว์กันครับหนึ mm ่ง hmm. ปีครับเขาได้สิบสองเอ่อต่อต่อหนึ our, ่งเฮกเตอร์เขาได้สิบสองตันบ้านเราหนึ่งเฮกเตอร์ได้สี่ตันแต่หนึ่งเฮกเตอร์สิบสองตันของอเมริกาเนี่ยต่อปีนะข้าวโพดอาหารสัตว์เขามีหน้าหนาวนะครับแต่ว่าปีนึงเขาปลูกได้แค่รอบเดียว อบ้านเราปีนธงปูดได้สามรอบเพราะเรามีแสงแดดตลอดเวลาเงินมหาศาลที่อเมริกามีนะครับไม่สามารถซื้อแสงแดดได้ซาอุดิอาระเบียครับเงินมหาศาลเลยจากน้ำมันมีแสงแดดทั้งปีนะแต่ไม่มีน้ำพอไม่มีน้ำทําไมครับเขาก็ต้องซื้อเอกษตรกรบ้านอื่นถ้าเรามองคนที่ซื้อเอกษตรกรบ่อยที่สดุดเยอะที่สุดตอนนี้นะครับคือซาอุดิอาระเบียเพราะเขารู้ว่าเขาปลูกอะไรไม่ขึ้นเลยแล้วเขาก็ไม่พึ่งถาบ้านอื่นด้วยจนเขาพยายามทยอยซื้อเกษตรกรบ้านอื่นตลอดเวลาเลยบ้านเรามีทั้งแสงแดดมีทั้งน้าแต่เราเราเราเป็น ผลผลิตของเกษตรกรที่ไม่ได้ที่แข่งมุมโลกไม่ได้เลยนี่คือปัญหานะครับ mm hmm. so ผมว่าการใช้ทรัพยากรคุ้มค่าของเราคือใช้ที่ดินเกษตรกรให้เราให้มีคุ้มค่าครับมันเป็นถ้า Saudi a r a b i สามารถรวยได้กับทรัพยากรที่โลกต้องการซึ่งคือน้ำมันเราก็สามารถรวยได้กับทรัพยากรที่โลกต้องการซึ่งคือพืช mm hmm. อาหารสัตว์ mm hmm. นี่คือสิ่งที่เราทาได้เลย mm hmm. ใช่ไหมครับแต่จุดเริ่มต้นคืออะไรครับน้ําครับผมว่าปัญหาของบ้านเราคือน้ําไม่เยอะเกินไปก็น้อยเกินไปเราเราการบริหารการน้ํา ครับลองลองลบบุรีเถอะครับลบบุรีขับไปแค่ชั่วโมงครึ่งเนี่ยครับต้นบุรีมีคลองหรือคลองไม่เคยมีน้ำเลยคลองไม่เคยมีน้ำเลยครับนี่อันนี้คือปัญหาใหม่ใหญ่หลักหลักมากนะครับแล้วสิ่ง huh. ที This ่ผมพูดถึงมันไม่ใช่มันไม่ใช่ rocket science ม so so ันมีสิ่งเรียกว่า water h a r v e s t ที่เราเห็นภาคอีสานเขาทำกันนั่นคือว่าเขาเกาะเป็นหลุมเป็นหลุมมันหนึ่งแล้วเขาก็ให้น้ำตอนที่ฝนมามันจะสามารถเก็บน้ำมาไว้ได้ในช่วงนั้นไม่มีฝนเขาก็สามารถเอาน้ำเนี่ยไปปลูกได้ so water harvesting อะทำไมเราไม่ทำให้ชาวไร่ชาวนาล่ะ ผมว่านี่คือนี่นี่นี่คือหัวใจหลักเลยคือถ้าชาวไร่ชาวนาเขาเห็นน้ำอัตโนมัติเขาคิดได้ว่าน้ำคือชีวิตแล้วเขาสามารถปลูกได้มากขึ้นและตอนนั้นเราค่อยพัฒนาด้านอื่นเช่นซอยหลมซอยหลมคืออะไรครับวันนี้บ้านเราคือซื้อปุ๋ยยังไงเราซื้อปุ๋ยตามข้างบ้านข้ามบ้านซื้อยังไงเราก็ซื้อตามนั้นเราเคยเอาที่ดินของเราไปซอยแหละไปเช็คบ่าว่าจริงจริงๆนโตเจนฟอสเฟตัสเซียของเราคือเท่าไหร่เรียกว่า M P K เพราะเราต้องซื้อปุ๋ยตาม M P K ที่เราต้องการตามเมล็ดที่เราต้องการนี่คือข้อหนึ่งข้อ2 device T บ้านเราไม่เคยถูกใช้ IoT devices อิสเรลเขาใช้กันเต็ม,มะนะหมายคือว่าเขาจะมี IoT device แต่แตละฮกเตอร์แต่ละ hectare แต่ละ hectare เพื่อที่วัดว่า moisture เท่าไหร่ wind direction เท่าไหร่เพราะถ้าลมแรงและเหยื่อเร็วต้องลดน้ำมากขึ้นลดน้ำตอน37องศากับตอน45องศาต้องไม่เท่ากันสิพเพราะลมเหยื่อมันเหยื่อมันเร็วกว่า so these are called precision farming ผมนี่ผมพูดถึงแค่ปุ๋อยอย่างเดียวกับ irrigation อย่างเดียวนะ<ภ>นี่ผมยังพูดถึง seed genetics ผมยังไม่ถึงพูดถึง tractor วันนี้วิธีการเก็บเกี่ยวของบ้านเรา ยังเป็นรุ่นเก่าๆมากๆมากๆเลยนะครับ <N> นี่ผมว่านี่คือปัญหาครับนี่นี่คือปัญหาเร่งด่วนที่สุดเลยเ <N> พราะเรา <N> เรากำลังใช้ทรัพยากรไม่คุ้มค่าเรามีที่ดินเกษตร,รกรที่มีพร้อมทั้งน้ําแล้วก็แสงแดดแต่เราใช้มันไม่คุ้มค่าเรามมุ่งสู่สิ่งที่เรียกว่าท่องเที่ยวครับซึ่งคุณม่มุ่งสู่ท่องเที่ยวผมถามเลยว่ามัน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 ช่วยกี่จังหวัดครับคุณม่มุ่งสู่ท่องเที่ยวกระจุกสมุยภูกเ,กกเก็ตอ่ะสมุยภูเก็ตเชียงใหม่กรุงเทพค่ะพัทยาชลบุรีอ่ะ จะถามหน่อยว่าหาดใหญ่เจริญมากยิ่งขึ้นไหมอุบลตเจริญมากยิ่งขึ้นไหมผม mm hmm. ว่าเราท่องเที่ยวมันเป็นส่วนสำคัญนะครับเพราะมันส่วนสำคัญของ GDP มันคือแคชเค้าของเราแต่เราควรเอาแคชลงทุนในสิ่งที่มันอันดับแรกหรือสิ่งที่เป็นอนาคต mm hmm. จริงๆจริง mm hmm. so, เ,รเราควรเอาอันนี้ไปปีดกับอย่างอื่นนะครับผ mm hmm. มยกตัวอย่าง s a ซัมซุ Samsung ธุรกิจ Samsung ธุรกิจแรกๆของ s ซัมซุงคือธุรกิจตกปลานะครับซัม u n g คือธุรกิจตกปลานะครับตอนเริ่มต้นแต่พอตกปลามันกำลังมากอะ่ะเขาเอา ถ้าเอากำไรของคนตกปลาเนี่ยลงทุนกับหลายเซกเตอร์มากอิเล็กทรอนิกส์เอ่ย IoT เอ่อเขาลงทุนกันเยอะมากๆอ่ะซึ่งสิ่งที่มันชนะคือ IoT อทีเขาเลยเอา IoT เนี่ยไปบิวต่อตอนที่สมทุนการจัดการก็เลยเปลี่ยนจากเป็น Fish Company กลายเป็น IoT Company ส่วนเราต้องเอา Cash Cow เนี่ยไปลงทุนกับหลายๆอย่างแล้วดูว่าอันไหนเวิร์กซึ่งหนึ่งในอย่างที่เราควรลงทุนไปที่สุดคือเกษตรกรเป็นเพราะเรามีซอฟต์แวร์ที่เพียบพร้อมทุกประเทศต้องใช้ซอฟต์แวร์คุ้มค่าแล้วก็ต้องรู้จุดแข็งของตัวเอง ใช่ไหมเศราเศร้ารรู้จักแข็งกับตัวเองซึ่งคือภูมิน้ำมันบ้านเรามีทั้งแสงมีทั้งน้ำมีทั้งเกษตรกรบ้านเราบ้านเราคือ the base of the Himalayas m o u n t a เพราะว่าเราอยู่ระหว่างจีนกับอินเดียเราอยู่ h i m a l a y a Mountains ที่แปลว่า there's a lot มันมีสิ่งเรื่า v o l c a n o activity ซี่ดของเราปลุกอะไรก็ขึ้นนี่คือพื้นฐานของบ้านเรา ภูมิรัฐศาสตร์ก็ได้ใช่จุกต้องแล้วเรามีเสียงแล้วอัลกอร์ก็แปลว่าตอนที่เราเจาะถ้าเราจะเจาะถ้าเราวิธีสุดท้ายเลยเจาะน้ำไมดานไม่มีน้ําตลอดนะเจาะร้อยเมตรสองเมรมีน้ำมีน้ำตลอดเวลาเป็นเพราะว่าเิมารเลยมานมาท่านมันมาเพราะน้ำมาพร้อมที่ดินมันมีน้ำที่ค้งอยู่ที่สามารถเอาน้ำนี้มาให้เกษตรกรใช้ได้มันก็สามารถใช้ได้เหมือนกันสิ่งที่ผมพูดอยู่มันคือแบบผมว่าวันนี้เราใช้รัพยกรไม่คุ้มค่าถ้าเราเป็นถ้าเราขายจุดแข็งของตัวเองอะซึ่งเกษตรกรผมว่าเราเราจะมี a lot to say ในมุมของโลกนะเราสามารถควบคุณราคาของข้าวผู้หนาสัตว์ได้เราสามารถควบคุณราคาของข้าวได้นี่ this is ฟ<ๆ>ันเฟืองสำคัญนครับอันนี้มันคือการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจที่เขาเียนกันอยู่ตอนนี้ไงคุณซีเคว่าเราต้องปรับโครงสร้างเศรษฐกิจแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคือมันขาดความรู้ขาดเรื่องเทคโนโลยีและขาดเรื่องระบบการจัดการสรุป3มอย่างที่แบบว่าเรายังไม่สามารถที่จะใช้ทรัพยากรเราที่ถือว่าจุดแข็งได้ผมว่าเราไม่ได้ขาดครับเราแค่ขาดโฟกัสเฉยครับผมว่าวันเนี้ย ผมบอกคุณผมบอกคุณตรงๆเลยครับเราไม่ได้ขาดเทคโนโลยีเราไม่ได้ขาดอะไรเลยเราขาดอย่างนึงนะพื้นฐานที่สุดครับเราขาดน้ำขาดน้ำอยู่ให้เกษตรกรน้ำอ่ะเกษตรกรเราเป็นฝนตกนะเกษตรกรคิดได้เลยใช่ถูกต้องเราขาดน้ำเกษตรกรวันนี้คือไม่ฝนเยอะเกินไปก็ฝนน้อยเกินไปแล้วขาดน้ำครับวันนี้ครับเราบอกว่าเราเป็นหนึ่งในประเทศที่ส่งออกข้าวมากที่สุดดูวิธีในการตากข้าวบ้านเราสิบ้านเรายังตากข้าวข้างถนนอยู่เลยครับ ไม่มีเครื่องอบข้าวแบบจริงจังฝนมาก็เย่าเน่าว่าผมว่า what I'm trying to say is เราไม่ลงทุนกับสิ่งที่เป็นจุดแข็งของเราจริงๆเราต้องเล่นจุดแข็งของเราสิเรามีทรัพยากรเราลองเล่นตามนั้นใช่ไหมครับแต่เราไม่ได้ทำอย่างนั้นครับเกษตรกรมันเป็นพิลุที่เราต้องโฟกัสเพราะว่ามันเป็นทรัพยากรที่โลกต้องการค่ะและส่วนหนึ่งก็คือเราโตมาจากเกษตรด้วยแล้วเราก็เป็นภาคเกษตรด้วยประเทศไทยต้องครับ เธถามหน่อยว่าคุณลองไปมหาลาัยเกษตรศาสตร์ลองดูว่ากี่ลูกเด็กกี่คนอ่ะเรียนเกษตรไม่มีทุกคนอยากเรียนนิเทศทุกคนอยากเรียนนู่นนี่นั<ม>่นใช่ไหมครับถามว่ามีใครอยากเรียนเกษตรไม่ไม่มีใครอยากเรียนเกษตร<ม>เ,เป็นงานยากลําบากมันเป็นงานสำหรับคนชั้นล่างใช้แรง,แรงลําบากร้อน,นชนจนเท่านั้น<ม>แต่ลองคนลองดูซาิุดิาราะเบียเขาจะเห็นว่าวงการน้ํามันคือวงการที่รายค่าไม่ไม่เขายกย่องมากเนะวงการน้ำมันเพราะมันเป็นสิ่งที่บิ้วพื้นฐานในประเทศเขาเลย บ้านเราใช้สเปรย์เขไม่คุ้มค่าครับผมยกตัวอย่างนะครับบิลเกตเขาทำฟาร์มเนเชั่นของเขาอ่ะเพราะเขาเชื่อว่าเขาอยากบิลเกตอยากจะฟีดตัวเวิร์ล right เราเห็นผมนี่บิลเกตลงทุนเกษตรกรที่แอฟริกาเยอะมากแต่ผมอยากจะบอกว่าสิ่งที่บิลเกตทำอ่ะมันมันอาจจะเป็นหนึ่งในทางเลือกนะครับแต่มันไม่ได้ทางเลือกที่เร็วที่สุดทางเลือกเร็วที่สุดมันไม่ใช่ว่าเรามีพื้นที่เกษตรกรไม่เพียงพอแต่ว่าเราจริงๆแล้วเรามีเพียงพอแต่พื้นที่เกษตรกรที่เรามีอยู่เพียงพออ่ะเราปลูกไม่ปล่อยเกิน เกษตรกรบ้านเราปีหนึ่งก็ปลูกรอบเดียวเองนะปีนึงเราปลูกแค่รอบเดียวเก็บเกี่ยวแค่รอบเดียวเองนะแต่ถ้าสมมติว่าเกษตรกรบ้านเราปีนึงสามารถเก็บเกี่ยวสามรอบได้แล้วผลผลิตของต่อปีต่อครั้งที่เก็บเกี่ยวสามารถเทียบเท่ากับอเมริกาได้เราจะเป็น the most productive agricultural country in the world ประเทศไทยนะครับคือจะได้ปริมาณแต่ว่าต้องเพิ่มมูลค่าด้วยพอเราได้ปริมาณพอเราได้ปริมาณ่ะใครควบคุมตลาดครับเราใครควบคุมราคาเรา t h e r แต่ส่วนใหญ่ที่นี่ผมยังไม่พูดถึงวีดเลยนะผมยังไม่พูดถึงว่าถ้าเกษตรกรเป็นถ้าสมมติว่าเกษตรกรที่ดินแพงเนี้ยสามปีปีหนึ่งสามารถจะว่าเก็บเกี่ยวสามรอบแปลว่ามันมีแคชไซเคิลสามรอบมันแปลว่ามันเป็นที่ดินเกษตรมันมันเป็นที่ดินอสังหาที่สามารถสร้างเงินสดได้ชัวร์ไม่ต้องไม่ต้องกลัวเศรษฐกิจไม่ต้องกลัวอะไรเลยยังไงเก็บเกี่ยวก็ได้เงินยังเก็บเกี่ยวก็ได้เงินมีอสังหาริมส์นี่คืออสังหาริมทรัพย์ที่ดีทสุดครับคืออสังหาริที่ดินทรัพย์ที่แคชฟลูออส แล้วพอคุณเป็นอย่างนี้ปั๊บไม่คนอยากลงทุนไมนแก้ปัญหานี้ได้ด้วยเนาะนี่ภาคคุูเรือนที่คุณที่เงินส่วนใหญ่ก็คือเป็นฐานรากที่มีปัญหาแก้หลายปัญหาเลยครับแก้หลายปัญหาเลยจริงๆผมว่ามันนี่นี่คุณคุณศิเคสนใจเป็นพิเศษเรื่องนี้เลยว่าศึกษาเรื่องนี้มาเลยเพราะบ้านเราเป็นบ้านเกษตรกรครับผมแค่รู้สึกว่าผมตกใจที่ไม่ไม่มีใครให้ความสำคัญกับเกษตรกรแล้วกันผมว่ามันเป็น มันเ,เป็นสิ่งที่ชัดเจนมากที่สุดอะเอาวิสท mm ี hmm. ่สุดที่เราควรลงทุนกับมันมากที่สุด mm hmm. คือที่ดินเกษตรกร mm hmm. ทำไงให้ที่ดินเกษตรกรบ้านเราปีนี้สามารถปลูก3รอบได้มองมุง <Okay. S 1> ่งแค่จุดเนี้ยถ้ามุง่งแค่จุดเดียวอย่างเดียวนะแปลว่าเราเราเอ็กเราอินพอตน้อยลงเราเอ็กซ์พอร์ตมากขึ้นจนมันมีเทรดดิ้งแต่เทรดดิ้งเซอร์ฟแลสก็แปลว่าจริงๆเรารวยขึ้นในมุมของโลก <Okay. S 1> นี่ that's that's the key แล้วพอเรามีเงินตรงนี้ปับ๊บ เราสามารถบุกบ้านอื่นได้พอคนไทยเป็นคนรวยของคนบ้านมุมของโลกปับป๊บแปลว่าเราสามารถบ,บุกบ้านอืนะ่นได,ด้เหมือนที่ซาอุดิอาระเบียเบก็ทำซาอุดิอาระเบียกเขา,มา,เเาไม่มีอะไรนอกจากน้ำมันแต่พอเขารวยว่าเขาทำไมครับเขาลงทุนบริษัทนั้นลงทุนบริษัทนี้ซื้อที่ดินเกษตรกรนี้ซื้อซื้อสังหารตรงนี้คือเขาเขาควบคุมโลกเลยจากจากก็เลยสิ่งเกิดสิ่งเรียกว่า petrol doll ล่ะแต่บ้านเราก็สามารถทำได้ we can make oil doll a เลย oil doll นะ that's what I'm trying to say มันเป็นไปได้ครับนี่ผม แล้วถ้าเราทําพื้นซึ่งคือไม่ว่าจะเป็นสมมติถ้าเราทำข้าวพอาหารสัตว์ได้ดีนะคร<ฆ>ับสิ่งที่มาหลังจากนั้นเคอะไรรเลยไหมครับคืออัวไก่ก็จะดีขึ้นอัวว่าก็คือการแปลรูปภาคการเกษตรถูกต้องคุณคุณคุณรู้ไหมครับคุณเคย<ฆ>สังเกตไหมครับว่าทําไมนมที่อเมริกาขายเป็นกอล่อนั้นนมบ้านเราขายแค่คน,นเล็กเพราะนมบ้านเราไม่อร่อยอเพราะนมบ้านเราไม่อร่อยอืเพราะอะไรพื้นที่ที่นมเป็นหญ้านมนมอับวบ้านเราอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนก็นแล้วแต่ครึ่งครึ่งอันน่ะคือผ oh. องอีกครึ่งคือนมจรงิงๆเพราะมันมีกลิ่นมันต้องกบกลิ่นเอาไว้ซึ่งถ้าคุณลบุลีเปน็หน,หน,ห,นหนึ่งในหนึ่งหนึ่งในหนึ่งในจังหวัดในประเทศไทยนะครับที่ที่ททฟาร์มวัวนมเยอะที่สุด <c oughs> คุณลองไปดูสิครับวัวผอมมากไม่ได้ไม่ได,ไได,ไได้ไม่ได้มีความสะอาดไม่ได้มีระบบเลยขนาดนั้นขนาดประเทศจีนประเทศอิสราเอลประเทศอเมริกานี่คือมีระบบแบบ iot แบบชัดเจนมากๆเลยนะ ผมว่ามีหลายอย่างที่ผมวันนี้ผมพูดถึงเกษตรกรรผมพูดได้ไม่จบอะผมยังผมยังไม่พูดถึงเรื่องบัญชีเลยบัญชีทุกวันนี้คือเกษตรกรรบ้านเราทําขาดทุนยังไม่รู้ตัวเพราะบัญชีมันมีสิ่งที่ว่า work work in progress raw material work in progress แล้วก็ inventory ซึ่ง inventory คือนมเนี่ย work in progress ก็คืออาหารคุณให้ไปเท่าไหร่คือมันมีหลายระบบะมากๆที่บัญชีเองยังไม่ยังไม่ดีเลยบ้านเรา มันมันมันต้องทำเยอะมากถ้าจะลงทุนเกษตรกรมัน,ม,นมันมีหลายันเฟืองมากนี่แค่มุมของบัญชีนะยังไม่พูดถึงมุมของแทรกเตอร์ใช่ไหมครับ leasing tractor วันนี้วันนี้เกษตรกรบ้านเราอยากจะกู้อย,อ,ยอ,ยอยากจะพออยากจะกู้นี้อยากจะกู้นี้ทําไงครับเขาก,กู้นอกระบบเป็นเพราะเขากูัเข้าแบงก์กู้อะไรก็ไม่ผ่านก็ต้องกู้นอกระบบพอกู้นอกระบบปั๊บแต่ว่าคุณลองไปถามยามที่กรุงเทพแม่บ้านที่กรุงเทพ แท็กซี่ที่กรุงเทพลงถานเขาเข้ามาจากไหนพื้นฐานเขาเกษตรกรเขาหนีหนี้มาที่มันที่กรุงเทพแอะอก็มาเจอหนี้ในกรุงเทพอีกไม่ไม่เขาหนีหนี้จากบ้านเขาอ่ะพื้นฐานเขาคือเข้ามาจากเกษตรกรแต่เขากู้นอกระบอกเขาจ่ายไม่ได้เขาก็หลีมาที่นี่มาขับแท็กซี่ที่นี่ไม่เป็นยามที่นี่นี่คือสิ่งที่มันเกิดคือนี่คือนี่คือ the dark side ที่ไม่มีใครพูดถึงเลยบ้านเราถ้าอยากท้าทายประเทศไทยดีคือ we have to ถ้าคุณจัดการเรื่องเกษตรกรได้นั่นสมมติพัฒนาเกษตรกรได้ We' will be so strong เพื่อไม่พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทุกช่องทางของ Mo นนี่แชทนะคะ